ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่กันสักหน่อยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากทีเดียวค่ะ ถือว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการเปิดภาคเรียนวันนี้เป็นวันแรก ถ้าพูดถึงในเรื่องของการจราจรค่ะ การจราจรหน้าโรงเรียนนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่บางแห่งถือว่าติดขัดค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองเองนะคะก็มาส่งบุตรหลานกันด้วยค่ะ ก็เลยทำให้อาจจะมีการจราจรติดขัดกันด้วยนะคะ ส่วนบริเวณหน้าประตูโรงเรียนบางที่ก็อาจจะมีน้องๆเนี่ยยืนออกันเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่ของโรงเรียนจะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองหลายจุด จะต้องมีคุณครูคอยให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษากับน้องๆด้วยค่ะ บรรยากาศการเปิดภาคเรียนวันแรกภายในจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ การจราจรถือว่าค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวค่ะ รถก็ติดอย่างหนักเหมือนกันนะคะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนค่ะ ส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ชินค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดภาคเรียนเป็นวันแรกด้วยนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนเทพบดินทร์ค่ะ หน้าสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ ผู้ปกครองก็พาน้องๆนักเรียนเนี่ยนะคะ มาส่งอาจจะด้วยเวลาพร้อมๆกัน ก็เลยทำให้ปริมาณผู้ปกครองน้องๆนักเรียนแล้วก็รถเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ถนนที่บริเวณหน้าโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะคับแคบไปสักนิดนึงค่ะ ก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดนะคะ ที่บริเวณโรงเรียนเองค่ะก็มีการ ตั้งจุดคัดกรองนะคะบริเวณประตูทางเข้าทั้งมีการตรวจวัดไข้ใช้เจลล้างมือ แล้วก็ให้ผู้ปกครองได้มีการลงประวัติ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ก็เลยทำให้บริเวณหน้าโรงเรียนอาจจะมีการออกันเยอะหน่อย ปริมาณทั้งผู้ปกครองนักเรียนเยอะกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีคุณครูคอยมาดูแล แล้วก็ขอความร่วมมือจัดระเบียบให้ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนมีการยืนเว้นระยะห่าง แล้วก็ยืนเข้าแถวตามจุดต่างๆที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ
ค่ะขณะที่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนะคะก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เหมือนกันค่ะที่โรงเรียนแห่งนี้ก็มีการคัดกรองตรวจวัดไข้เด็กนักเรียนวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกนะคะก็มีน้องๆมาเรียนสามร้อยกว่าคนค่ะการเรียนการสอนวันนี้เปิดตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงป หก นะคะส่วนใหญ่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งค่ะก็จะเป็นลูกหลานแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บางคนต้องบอกนะคะว่าไม่มีหน้ากากอนามัยใส่หรือว่าบางคนก็อาจจะลืมเอามามีเหมือนกันแต่ว่าลืมนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะด้วยการเปิดเทอมวันแรกตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทางพระสงฆ์วัดป่าแพ่งก็เลยได้มีการนำหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะมาแจกให้กับน้องๆเพื่อที่จะได้สวมใส่ในช่วงที่อยู่ในโรงเรียนกันด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็วันแรกนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะมีการปรับตัวแล้วก็ชินกันไปด้วยนะคะ อย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่จะเป็นในส่วนของเส้นทางหลัก
ค่ะ
จะมีในเรื่องของการจราจรเขาบอกว่าอย่างเส้นทางหลักทั้งเก้าแห่งที่มาจากอำเภอรอบนอก ที่มุ่งหน้าเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ผู้ปกครองที่ขับรถมาส่งนักเรียนเนี่ยหนาแน่นทุกเส้นทาง แต่หลังจากเวลา แปดนาฬิกาลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรรายงานบอกว่ารถเนี่ยก็โล่งแล้วก็เบาบางลงไปนะคะ อาจจะมีรถติดเฉพาะทางร่วมทางแยกเท่านั้น ส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะพาการมาส่งบุตรหลานกันตั้งแต่ช่วงเช้า ก็คือ
อืม